อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่2ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูหญิงแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้เราจะมาทบทวนกันในบทที่1และบทที่2นะคะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอกันได้เลยค่ะ ให้นักเรียนนะคะเปิดบทที่1นะคะ ในเรื่องของน้ำใสนะคะ ให้ทบทวนนะคะในบทที่1นะคะ นักเรียนอ่านคำศัพท์นะคะ แล้วก็ฝึกอ่านในเรื่องของน้ำใสนะคะ อย่าลืมนะคะฝึกอ่านกันนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนนะคะ ฝึกอ่านอธิบายเพิ่มเติมความรู้ในเรื่องของอักษรกลางนะคะ การผันวรรณยุกต์ในอักษรกลาง อักษรสูง อักษรต่ำนะคะการอ่านคำคล้องจองนะคะ การอ่านประโยคนะคะ ต่อไปมาดูใน บทที่2นะคะ ในเรื่องของใจอายนะคะ ฝึกอ่านคำศัพท์นะคะ แล้วก็อ่านเรื่องใจหายนะคะ อ่านฝึกอ่านนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้เราจะมีการนะคะทำแบบทดสอบกันนะคะนักเรียน อย่าลืมฝึกอ่านเยอะๆนะคะ มาดูในเรื่องของสระด้วยนะคะ ในเรื่องของมาตราตัวสะกดแม่กงแม่กลมแม่กลนะคะ วันนี้นะคะครูหญิงก็มีเนื้อหาที่จะสอนพวกเราเพียงเท่านี้ อย่าลืมฝึกอ่านนะคะ ในบทที่1บทที่2แล้วก็หลักภาษาด้วยนะคะ พรุ่งนี้จะมีการทำแบบทดสอบนะคะทั้งหมดนะคะ20คะแนนนะคะ วันนี้ครูหญิงก็มีเนื้อหาที่จะสอนพวกเราเพียงเท่านี้นะคะวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์